สวัสดีครับเพื่อนๆครับเช้านี้มาทานข้าวกับ wangkham family นะครับผม วันนี้ เมนูอร่อยเราคือปลาที่ผมไปขว้างแหมาเมื่อวานนี้นะครับ เป็นปลาตะเพียนใหญ่นะครับไปดูครับเมนูนี้นะครับไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆครับ
พี่มานั่งพี่ค่ะ หนูมานั่งทางนี้
สำหรับเมนูของผมวันนี้ก็ นี่ครับปลาตะเพียนหนึ่งไข่เต็มท้องเลยให้ลูกกินด้วยนะครับผม ผักของเราวันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวที่เก็บเมื่อเช้านี้ครับในสวนนะครับผม คะน้านะครับนึ่งใส่นะครับผม
เอ้าคือแย่ง
น้องมาสิมานั่ง
signature ก็คือลาบปลาตองนะครับลาบปลาตอง น้ำพริกครับไปลุยกันเลยครับพวกเรา
พี่เอาจานให้แม่หน่อยเร็วแม่จะเอาจกข้าวมาทางนี้
ลุยกันเลยลุยกันเลย
เร็วๆเอาจานให้ก่อน
เอาจะได้เห็นปลาตะเพียนงามๆครับไข่เต็มท้องเลยตัวใหญ่เลยนะครับผมเบลเลอร์เลย หลายขีดครับตัวนี้ เมื่อวานนี้ครับเมื่อวานอ๋อแสงเข้ามาเนาะเอาว่าเป็นยังไงอ่ะข้าวลูก
อืม
กินอิ่มนี่ก็อิ่ม คนหล่อมาก่อน ที่มีเสียงพัดลมจังหน่อยด้วยครับเด้อพี่น้องห่อน ขออภัยครับ ไปครับลุยกันเลยครับผม ว้าว signature ปลาตะเพียนตัวใหญ่หนึ่งมันขนาดพี่น้อง จิ้มน้ำพริก
อ่ะอืม
ระวังก้างด้านหลังด้านหลังคือมีก้าง
กลางเหรอ
เอาดันหน้าท้อง เคี่ยวให้ละเอียดปลาตะเพียน
กินลาบปลาไหม
ลาบปลาครับ
ลาบปลากาย
ลาบปลาตองกาย
ใช่ไหม ชิมดู
อร่อยลูกหอมมาก สูตรคุณยาย กินมาตั้งแต่เด็ก ถั่วบ้านเรา ถั่วพุ่มถั่วพุ่ม
อืม คะน้ากำลังหอมเลย
อ่ะ
กลิ่นคะน้ากำลังหอม
โอ้โห นี่ครับสูตรเด็ดของเรา คะน้านึ่งครับหนึ่งสปาตะเพียน ข้างขนาด
เอ๊ะ น้อยเดียวตื้ออ่ะ
หวานมากเลยเนื้อปลาสดๆ
ระวังกลางด้วย
หนองผือคำเม็ดครับ
อันนี้ไม่อร่อยอ่ะ
ปลาเนื้อปลาเลย อร่อย อะไร
เรือน้องแว้งเต่าง่อยอยู่บ้านตึก ลึกๆหน่อยนะ ต้องเอาแพร่ไป บ่แพ้กัน ขนาดนั้น ปีก่อนมันบ่ได้เลย ไข่เต็มท้อง
ตอนเที่ยงก็อบไก่นั่นแหละกินไก่เมื่อวาน
ปลานี้ก็ไม่หมดเลย
มันแล้วมันกลางเหรอ
ไม่มีกลาง เด้อ โอ้แซ่บปลายังเอาไข่จะลุก เอาให้ปลาเรียนเก่งเป็นด็อกเตอร์
ถ้าอร่อยก็กินกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
เบิดแซ่บเลยลูก พอจากไป ฝึก งานย้ำคำเครียด ตัวใหญ่มากเลย เกือบเป็นโลไปแล้วตัวนี้ตะเพียนตัวนี้ เฉพาะไข่มันก็2 ขีดอะ
อีกคำสุดท้าย อีกสามคำสุดท้าย นี่เด้ง เอาอีกคำสุดท้ายเคี้ยว
พี่มากินข้าวพี่
ไม่กินหรอ กินโจ๊กเหรอมันเจ็บคอมันเกินไปลง
ถั่วหวานมากเลยเพื่อน
กินตอนไหน
ก็คือ
เด็ดโจ๊กคือพี่นี่
เอามากินก็ลาบปลาดีวะ ยังจะได้เก็บอีกหลายเที่ยวอยู่ครับถั่วผม กล่องนี้ กล่องนี้คนเบิ่งนะ
แล้วหน้าแปรงฟันหรือยัง นี่เด้นี่นี่นี่ตัวเปิดนี่เอ้า โอ้ยไปเอาตัวใหม่ไปเลยมันกินบ่หมดน่ะ
กินได้ไหมลูกไข่ปลาเนี่ย
กินยาแก้อักเสบนะกินยาสีฟ้าเนี่ย
อันนี้จะอ้วก
ตัวนี้ระเบ้ออันรักษาแผลในคอค่ะ
ยาแก้อักเสบ
อันนี้ยาพาราแล้วจังกิน
กินยาแก้อักเสบลูกครับ ลูกชายไม่สบายครับ
จ้ะ อันนี้
ใช้มือนี้ไม่ได้เหรอ
เอา
เอาอะไร
<laughs> เอา ก็หนูว่าอันนี้ไม่ได้เหรอ
มือนี้
แม่นี่มันต้องกินก่อนอาหารนะแม่
โอ้
แม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แม่นี่ต้องกินก่อนอาหาร
ฮะ
กินเลยลูกกินเลย
ใช้ถั่วอาหารหลังอาหาร บ่เห็นบ่เขาเขียนในหลังอาหาร
แล้วทำไมมัน
เอาข้างบนลูกข้างบนตามหมอสั่ง
บ่แม่น เออนะตามนี้หลังอาหาร
ถ้าไปกินก่อนอาหารท้องว่างลูกมันอันตราย ต้องกินพวกนี้หลังอาหาร
ยาพาราเราจังกินยาอื่นไม่ต้องกินหรอกไม่ได้ไอ
วิตามินยังจะให้กินกับน้ำ
เออวิตามินกินเลย
ถ้าเป็นเด็กพ่อก็จะป่วยตลอดถ้ามันเปลี่ยนฤดูกาล
ตอน10 ปีที่แล้วก็ป่วยวันนี้ มันขึ้นในอันเฟซบุ๊ก
นั่นแหละ มันจะเปลี่ยนฤดูกาล
10 ปีที่แล้ว
มันเป็นวัฏจักรชีวิตอยู่
พอแล้ว
อืม
พอแล้ว พอแล้ว
แซ่บนะ มักพอดีเลยครับพี่น้อง แซ่บ
แม่นี่ก็กินเหรอ
ไม่ต้องกินนะว่ากึ่งแค่แม่สีฟ้าดำเนาะแค่นั้นแบบ
ดูนะครับ ไข่มันเอาไม่รู้อ่ะหนูไข่อู้ลูกพ่อ
พอแล้ว กินแล้ว
นี่ครับไข่ เต็มท้องเลย
อืมหนู อืม
โอเค ขอตัวเหลืองๆไม่เอาตัวนี้มันช้ำ
ไม่ได้จับปลาฤดูวางไข่นะครับ
ไปดูตรงนั้นไปข้างหน้ามาไม่ได้แกะให้
ปลาตะเพียนนี่เขาซื้อมาเลี้ยงครับ
ไปเร็วอันนี้ไม่เอามันจะไม่แกะบีไปเอาภูข้างอันตรงซิงค์อันนั้นภู
เร็ว เออ
มันมีแต่ลูกใหญ่ๆอันนี้มันยังไม่เหลืองครับมันยังไม่งอม
มันจะพอไข่มันก็อิ่มนะ นี่
แม่อันนั้นก็ยังเขียวเขียวอยู่อะ
คุณบอกปลานิลอร่อยกว่าผมมามักปลาตะเพียน
เดี๋ยว
เหลืองอันที่ช้ำมันเหลือง
นะครับ ตะเพียนอร่อยกว่า
อ๋อ มันไม่ทำให้
เหลืองนั่น
นี่ตอนนี้เหรอ
ตัวไหน เนี่ย
เนี่ย ลูกเขย เลยซัก มันจะเป็น
คะน้า
หวานมากเลย
นึ่ง
ไม่อยากจะบอก ขนาดยังไม่สุกดีนะหวานขนาดนี้แค่สุกดี
เนี่ย
เละอุ้มเป๊ะ
ไม่อยากจะบอกแล้วแม่จะบอกทำไม
นี่ เดี๋ยวให้หนูรู้ เป็นไงหวานไหม
อิ่มพี่น้องไปครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับอนุปิดคลิปหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยช่องอะไรลูก
wangkham family
นะครับ family นะครับสำหรับผลไม้ของเราอะไรออกมาโชว์หน่อย
บ้านนั้นน่ะ
เอาวิ่งงามๆหน่อย
วินแหละ
เป็นกล้วยจากสวนของเรานะครับ
กล้วยปลอดสารพิษลูกใหญ่มาก
กล้วยปลอดสารพิษ ลูกใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์อันนี้คือ
เหมือนคนเลย
ต้นปลายมันได้
<laughs>
อ้วนเหมือนเจ้าของสวนครับผม
แล้วเป็นเราเนี่ย3 หวีเนี่ยเราขายได้90แล้วนะนี่
อืม
90ที่เอาไปวัดเมื่อเช้า
อืม
60ไปเท่าไหร่แล้ว
105อืม อร่อยครับ โอเคเพื่อนๆบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
กินทำไม
ปิดอะไร
พริก ก็เห็นหน้าเป็นตะยานเลยนะเพิก